เป็นไงบ้างโอ้โคตรโคตรเหมือนเลย <laughs> หรือว่าเปิดประตูเข้ามาเจอแบบนี้
No, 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 no.
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะทุกคนจานทีมอีกแล้วนะฮะวันนี้นะทุกคนผมจะบอกทุกคนว่าถึงวันที่แฟนผมเนี่ยจะกลับบ้านแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยอุ่มอิ่มนะทุกคนเขาไปนครพนมนะครับเออแล้วทิ้งผมเนี่ยอยู่กับแมวนะครับเนี่ยดูแมวผมเด็ทุกคนงงง <laughs> คืออยู่กันสองคนนะแบบเหงามากเลยอะแล้วก็วันนี้นะครับถึงวันที่แฟนผมเนี่ยเขาจะกลับมาบ้านแล้วนะครับผมก็เลยจะวางแผนแกล้งแฟนของผมนะครับทุกคนโดยที่อ่าผมจะแกล้งแฟนว่าผมนอนกับผู้หญิงนะครับให้เขาเปิดประตูเข้ามาแล้วเจอเรานอนแบบนอนกับผู้หญิงอะเออแต่ว่าผมเพิ่มความเนียนนะครับโดยที่ผมจะใช้วิกนะทุกคนนี่นะครับผมจะใช้วิกเนี่ยใส่หมอนข้างแบบนี้นะแล้วก็หาผ้าห่มปิดๆให้ผมมันโผล่ออกมาอะไรเงี้ยให้แบบดูว่าเราแบบนอนกับผู้หญิงจริงอะทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบว่าเกือบค่ำแล้วนะครับแฟนผมเขาก็ทักมานะครับแต่ว่าผมไม่ได้ตอบนะทุกคนนะคือไม่ได้ตอบเลยอ่ะเขาบอกว่าถึงบ้านแล้วนะครับกำลังนั่งรถมาครึ่งชั่วโมงนะทุกคนก็บ้านผมกับสนามบินเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลนะทุกคนก็ครึ่งชั่วโมงนะครับที่เขามาโอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมกล้องเตรียมอะไรเตรียมแผนของเรานะทุกคนเรามาดูกันว่าแฟนผมจะหัวร้อนหรือเปล่านะครับฝากคนดูที่น่ารักทุกคนนะครับฝากกดไลค์ให้พี่จานทีมด้วยนะครับแล้วก็ <laughs> ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับคลิปนี้ขอสัก สามพัน ไลค์นะทุกคนผมบอกเลยว่าแฟนผมหัวร้อนแน่นอนเลยเพราะว่าคลิปแนวนี้ผมก็ไม่เคยทำด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปตั้งกล้องกันทุกคนแล้วเจอกัน ทุกคนครับตอนนี้ผมก็จัดพ็อปเรียบร้อยนะทุกคนเป็นไงบ้างโอ้โคตรโคตรเหมือนเลย <laughs> หรือว่าเปิดประตูเข้ามาเจอแบบนี้โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมไปตั้งกล้องก่อนนะครับเมื่อกี้ถ่ายพ็อปให้ดูแหละผมว่าโคตรเนียนอ่ามามาเดี๋ยวเราตั้งกล้องก่อนตรงนี้ แฟนมาแล้ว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  เอ้ยลืมปิดไฟ ลืมปิดไฟ
<laughs> No, no.
เอ้ย มาแล้วเอ้ยคิดถึงแม่ไหมลูก โอ้ คิดถึงยังเลยคิดถึงหนูจังเลยลูก ดื้อไหม หนูดื้อไหม ฮะ เต็ง
No, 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 no.
ทำอะไร
ทำไร
เต็งทำอะไร
นอนกับสาวทำไมหรอ
สาวไหน
นี่ไง
เกือบแล้วนะถ้าเกิดไม่เปิดดูนี่
เตไม่หัวร้อนเลยหรอ
โอ้
เต
กระดงเดิม
เตไม่หัวร้อนเลยหรอพี่ทำเนียนเลยนะเนี่ยทำไมเธอ
ได้
เธอไม่หัวร้อนเลยหรอ
คนบ้าอะไรจะตัวเล็กขนาดนั้นไม่ไม่
ไม่ก็พี่นกก่อนน้องไงน้องตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยไง
เหมือนพี่นอนกอดกอดเด็กอ่ะ
นั่นแหละเด็ก
เด็กไม่เด็กนี่ประมาณห้าหกขวบอะไรเงี้ย
โอ้อิ่มโม่
เอางั้นงั้นงั้นเอาใหม่งั้นเอาใหม่
ดูดิ เออ
ได้อีหัวร้อน เมื่อกี้ใคร มองกับใคร
เธอบ้า พี่ขอโทษ
คือยังไง
อะไรพี่ถ่ายคลิปไปเฉย
ลงทุนเนาะ
ไม่มีอะไรจะทำไม่มีอะไรจะทำคลิปไงเธอไม่แบบหัวร้อนแบบเอ้ยพี่ทีมอะไรอย่างเงี้ยหน่อยหรอ
ใหม่
ทำไมนะ
ใหม่
บ้า
นอนนอนนอน
เอานอนโอเค โอเค
นอน
เออนอนนะนอนนะนอนนะนี่เตรียมนะเตรียมนะเออนอน
นอนนะ นอนนอน
เตรียมเตรียมนะเตรียม
นอนนะ
ใจเตรียมนะอ่ะห้ามอ่ะห้าม
นอน นอนนะ
เตรียมนะเตรียมนะ
เอลิสดูแม่ไว้นะลูก
อืมห้าม
ใครอ่ะใครอ่ะ ใครอ่ะ ใครอ่ะ
บ้า โอ้ยโอ้ยเธอมันเจ็บ
เอาเต็งเตยก็ทำให้เขาแบบ
พี่ไม่ได้บอกให้เจใช้
เต็งอ่ะแกล้งเขาไม่เนียนอ่ะ
แบบนี้ ไม่เนียนบ้าอะไรเธอเขาก็คนอื่นเขาก็ทำแบบนี้ป่ะแบบนี้พี่ต้องเอาผู้หญิงแบบจริงๆไปละ
เออถ้าเกิดเอาผู้หญิงจริงๆเลยกระทืบทั้งสอง
โอ้โหเกินไป
เอาดีร้องมาหรือจะกระทืบแค่พี่
เอออันนี้คลิปลองใจแฟนไงแบบว่ากลับบ้านมาเจอกอดผู้หญิงแต่เธอไม่หัวร้อนอ่ะเฟลอ่ะทุกคน
ลองลองเอาผู้หญิงจริงๆมาเต็งจะรู้ว่าเขาเป็นคนยังไง อันนี้คืออุตส่าห์กลับกลับบ้านมานี่คือมาแกล้งกันเลยเหรอ
เป็นใจแมว เอาก็เธอหายไปตั้งหลายวันถามคนดูดิคนดูอยากให้ทำคลิปแบบพี่อิ่มเนี่ย
เข้าไปแค่สามวันสองคืนเต็ง
เพราะคนคนเขาคิดถึงอะเธอมัน
นะ
โอ้ผมก็เสียใจเลยทุกคนผมแกล้ง
อันนี้สวัสดีคนดูหน่อย
โอ้โคตรเฟลเลยคือแบบคลิปนี้คิดว่าแบบแฟนจะหัวร้อนซะหน่อยแฟนไม่หัวร้อน
นี่
ติดติด
อันนี้ดูแม่ไว้นะลูกอันนี้
เตงพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่จะล้อเล่นโอ้เธอโอ้เซ็งเลยแกล้งเมียไม่สำเร็จ
ไม่อีว่าคิดว่าไม่สนุกถ้าเกิดทำแบบเนี้ย ต้องทำแบบนี้นอนลงไป
ยังไง
นอนลงไป
อ่ะ
เอาเอานี่คุม
อ่ะ
อันก็เป็นผู้หญิงใช่ปะ
เออ
เออนี่เป็นผู้หญิงเต็งก็คุมหัวเต็งด้วย
เออ เธอมันเจ็บนะ
แหมมาถึงมันก็ควรจะให้พักเหนื่อยไม่งั้นจะถ่ายคลิปแกล้งนะดิ
โอเคครับทุกคนนะก็คลิปนี้เฟลนะครับนะพี่อุ๋มอิ่มจับได้ทุกคน ผมว่าผมตั้งเนียนแล้วนะ
เต็งดูหน้า
เมื่อกี้ก็แบบ
เต็งดูหน้า
แมวน่าเครียด
ทุกคนดูหน้าแมวนะคะผมเครียดอะไรหรอผมเครียดอะไร
เนี่ยเธอมันอยู่กับเขาหน้าตาเป็นอย่างนี้ทุกวันเลย
จริงเหรอ
เออหน้าไป
ทำไมอยู่เวลาอยู่กับเขาแล้วมัน
ไม่รู้มันเหมือนโลกหรือมันอะไร
มันอ้อนจังเลยอะ
เออแต่ว่ามันก็มานอนแบบให้พี่กอดทุกวันเลยนะเอาเป็นว่า
ไหน เราเอาผู้หญิงมาจริงๆเลย
คลิปหน้าแล้วกันคลิปหน้าจะแกล้งคนคนนี้
เอาเป็นผู้หญิงมาเลยใช่ปะ
ได้พี่จะจ้างพิตตี้แบบหนุ่มโตๆ
เอาวะมีตังจ้างเหรอ
เฮ้ยก็เอาเพื่อนไง
เพื่อนไหนเพื่อนไหน
ไม่มีไม่มีไม่มีเราเล่น
อ่ะเราจะเอาที่ไหนมา
ไม่มีจะเอามาจากไหนล่ะ อีกไม่อยู่นี่ก็อะไรเธอทับจริงแย่โอเคทุกคนนะครับก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับในคลิปหน้าผมแกล้งใหม่แล้วเจอกันใหม่นะทุกคนบ๊ายบายเธอพี่ล้อเล่น
แกล้งเหรอ
โอ้ยเธอมันโหดร้ายไป ผมมาถึงก็ตีเลยเกินไปปะ
ไม่มีของฝากนะ
ไม่มีไม่เป็นไรที่เรารวย
คือตังค์พี่เนมด้วยค่ะรวย
โอ้ยเดี๋ยวเรื่องคืนตังค์เลย โอเคแล้วเจอกันใหม่ทุกคนบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ ใครอ่ะ ใครอ่ะ ใครอ่ะ
เออ
ไอ้หัวร้อน เมื่อกี้ใคร มองกับใคร
เธอบ้า พี่ขอโทษ
คือยังไง
อะไรพี่ถ่ายคลิปไปเฉย